สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาสวนลิ้นจี่ ที่มีลิ้นจี่ให้กินตลอดปี ขายอยู่ในร้านยานะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ขายอยู่ในร้านยาจริงๆ เป็นผลิตภัณฑ์ชื่อว่ากลมกลืน เป็นเจลลี่รสผลไม้ที่มีสัมผัสเหมือนผลไม้ และกลิ่นหอมเหมือนผลไม้มากๆ เรียกได้ว่าธรรมชาติจุกๆจริงๆ ทั้งอร่อยสดชื่นมีไฟเบอร์ มีรสลิ้นจี่ ส้ม เสาวรส ผลิตโดยคุณเภสัชกรเจ้าของร้านบ้านยานี่เอง เก็บได้นาน 1 ปีโดยไม่ต้องแช่เย็น แต่แช่เย็นจะอร่อยขึ้นนะ ในฉลากเขาบอก ถุงเล็ก 4 ชิ้น 20 บาท ถุงใหญ่สุดคุ้ม 20 ชิ้น 89 บาท เซ็ตพรีเมียมของฝาก 28 ชิ้น 150 บาท พิกัดร้านอยู่ที่บ้านยาเภสัชกร ในเมืองพัทลุง ใกล้ธนาคารกรุงไทย ไปตามกันนะคะ